ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ขออนุญาตได้ตอบกระทู้ถามสดของ ท่านเทวฤทธิ์มณีฉายสมาชิกวุฒิสภา ในประเด็น ของคุณหมอสุภัทร ในข้อเท็จจริงแล้ว ในเรื่องนี้มีการร้องเรียน เมื่อมีการร้องเรียนเนี่ยกระทรวงก็ สั่งให้ผู้ตรวจสอบภายใน ได้ ไปทำการตรวจสอบ ผู้ร้องเรียนเนี่ย ก็เป็นข้อมูลที่มาจากจังหวัดสงขลา หัวหน้า ผู้ตรวจสอบภายในลงพื้นที่โรงพยาบาลจะนะโรงพยาบาลระโนด นะครับเรื่องนี้เกิดขึ้น การจัดซื้อจัดจ้างในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ แต่มีการตรวจสอบ ดังกล่าวนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบความบกพร่องในการบริหารในฐานะผู้อำนวยการ คือการจัดซื้อจัดจ้าง เอ ที เค เรื่องของการอนุมัติแบ่งซื้อแบ่งจ้าง ในประเด็นที่สอง การเดินทางมากรุงเทพเพื่อกิจกรรม แพทย์ ชนบทบุกกรุง เป็นประเด็นที่สอง ในประเด็นที่สามการสร้างอาคารแปดชั้น ที่มีการเปลี่ยนแบบ โดยไม่มีการแก้ไขสัญญา การสั่งการเปลี่ยนแบบโดยพลการ และมีเรื่องปลีกย่อย ทางการจัดซื้อพัสดุเช่นการแปลงสภาพรถราชการ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขรับเรื่องก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน วินัย นะครับเมื่อทราบว่ามีมูลแล้วก็สอบสวน วินัยร้ายแรงและไม่ร้ายแรง ตามระเบียบของกพ.มีการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการทั้งหมดสามครั้ง ชุดที่หนึ่ง มีการตั้งคณะกรรมการและมีการร้องเรียนว่า กรรมการ ที่เป็นอยู่นั้นอาจจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาก็มีการเปลี่ยนเป็นชุดที่สอง ชุดที่สองเปลี่ยน ได้รับการ เปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเลขานุการคณะกรรมการชุดดังกล่าวนี้ได้เปลี่ยน อาชีพ จากกระทรวงสาธารณสุขไปเป็น สำนักงานอัยการสูงสุดก็จะมีการเปลี่ยนคณะกรรมการอีกครั้งเป็นครั้งที่สาม การดำเนินการชุดที่สามอยู่ระหว่างการสอบสวน และจัดทำรายงานผล เมื่อวันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมานี้ก็มีมตินะครับแต่มติยังเป็นความลับ ผมไม่ทราบว่ามติเป็นเช่นไรนะครับ มตินี้จะต้องถูกเสนอไปยังท่านปลัดกระทรวง เพื่อเอาเข้าที่ประชุมอกพกระทรวง ซึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน การประชุมก็จะเกิดขึ้น ในเดือน กันยายนที่จะถึง ดังกล่าวนี้ การดำเนินการในการสอบสวนตรงนี้เนี่ย ต้องเรียนว่า ทำไมไม่ไปตรวจสอบ ในโรงพยาบาลอื่นด้วย ผมเรียนว่าการตรวจสอบดังกล่าวนั้นเนี่ย ในส่วนใหญ่ที่พวกเรานักการเมืองนะครับ โดน ทำการ ตรวจสอบหรือถูกร้องเรียน ถ้าไม่มีคนร้องเรียนเนี่ย เรื่องดังกล่าวนั้นการตรวจสอบจะช้า เพราะไม่มีการติดตาม ถ้าหากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติอยากจะให้มีการตรวจสอบที่โรงพยาบาลไหนท่านก็ชอบด้วยที่จะทำหนังสือร้องเรียน ว่าโรงพยาบาล นั้นนี้โน่น เป็นอย่างไรในการที่ จัดซื้อจัดจ้างเหมือนกันควรจะสอบเพิ่มหรืออย่างไรนี้ก็ดำเนินการด้วย ในใจผมเนี่ยผมเข้าใจเลยนะครับในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอย่าง เอ ที เค เนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วน ที่จะต้องซื้อเพื่อบริการประชาชนเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย แต่เรื่องในลักษณะนี้มันมีระเบียบของทางราชการ ผมเข้าใจครับ ผมเคย ตระหนัก และเคยขอร้องให้ราชการ ได้พยายามร่างกฎหมาย ผมใช้คำว่า law of efficiency ของคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดแต่มันผิดระเบียบ ทางราชการก็รู้อยู่แล้วว่าผิดระเบียบนั่นหมายความว่านั่นคือ เรื่องของทุจริต ประเภทหนึ่งเหมือนกัน ผมเคย กำกับดู งานในส่วนของปปท.นะครับการทำอะไรที่ผิดระเบียบเนี่ย คือคือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของราชการ ที่จะต้องทำให้ถูกระเบียบ แล้วถ้าหากว่าสิ่งไหนที่จะต้อง ถูกตรวจสอบเหมือนกันก็ให้ชื่อมาแล้วตั้งกรรมการสอบสวนมีผู้ร้องเรียนนี่คือระบบระบบที่เป็นอย่างนี้แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เราจะต้อง ติดตามดูในส่วนของการดำเนินการนะครับ เพราะว่าเรื่องทั้งหลายยังไม่ส่งถึงผมนะครับผมจะให้ความเป็นธรรม ดีที่สุดนะครับในสิ่งที่ เมื่อได้เห็นข้อมูลในเรื่องดังกล่าวแล้วเพราะว่ายังไม่ได้มีการประชุมนะครับล่าสุดยังพอมีเวลาอยู่ที่จะ สั่งการให้เกิดประโยชน์กับทุกๆฝ่ายแต่อย่างไรก็ตาม ในเรื่องที่เราได้พูดคุยกันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ของทางราชการอะไรที่มันยังขาดเหลือท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติก็สามารถจะแนะนำให้ความเพิ่มเติมได้นะครับผม ผมยินดีที่จะรับเรื่องนี้เพื่อไปดูให้ละเอียดขึ้นขอบคุณครับท่านประธานครับท่านประธานที่เคารพครับอะไรที่ ไม่เป็นข้อกำหนด ว่าเป็นเรื่อง ความลับผมยินดีฮะจะเปิดเผยให้นะครับแต่ถ้าเป็นข้อกำหนดหรือเป็นระเบียบของทางราชการก็ก็จนใจที่ที่จะทำอย่างนั้นนะครับจะให้ความร่วมมือเต็มที่ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีครับ เป็นอันจบการพิจารณา เรื่องกระทู้ถามครับ